วันนี้ที่เซาเปาโลเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ตอนเช้า อ๋อไอ้เพิ่งอาบน้ำ ทุกคน โอ้ยส้มตำเมืองเลย <laughs> อยากกิน ตอนนี้พูดอาหารพูดถึงอาหารไทยนี่อยากเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ อ่าน้องๆมิสแกรนด์ประจำจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคน เข้ามากี่คนไม่รู้ใครเข้ามาก็ถือว่าโชคดีแล้วกันได้ฟัง ส่วนแฟนคลับหรือด้อมก็เอาไปบอกนะครับเอาไปบอก ถ้าน้องๆไม่มานะครับเรื่อง Affiliate ที่อยากให้ไลฟ์ขายของเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง นะครับธรรมดาแล้วไม่อยากจะบอกวัตถุประสงค์ใคร นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อความเข้าใจ วัตถุประสงค์จริงๆเลยอย่างแรกเลยอ่ะ ต้องการให้ทุกคนมีกระแส เพราะกระแสเราสร้างได้หลากหลายรูปแบบ แต่การได้ไลฟ์ขายของมันได้ฝึกพูดฝึกอ้อนฝึกคุยฝึกขอ นะฮะฝึก ศิลปะ นั่นก็คือสิ่งสำคัญอย่างแรกคือได้ฝึก ความคุ้นชินต่อการเป็นคนสาธารณะ อย่างที่สอง อยากให้ทุกคนมีแฟนคลับมากขึ้น ผ่านการถ่ายทอดตัวตนที่แท้จริง ในการขายของเพราะบางคนอาจจะร้องเพลงบางคนอาจจะทำกับข้าวบางคนอาจจะเล่นตลกบางคนบ้าๆบอๆนั่นคือตัวตนที่แท้จริงมิสแกรนด์เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเอาตัวตนออกมาที่แท้จริงให้มากขึ้น เพื่อแฟนคลับจะได้เข้าด้อมมากขึ้น นะฮะอย่างที่สามปฏิเสธไม่ได้ นะฮะว่ารายได้เป็นสิ่งสำคัญของคน ถ้าใครจะมาโลกสวยว่าเอ๊ะ ทำไปเออขายทำไมโอเคปล่อยเขาไปครับ ถ้าไม่อยากขายของไปอยู่กับประยุทธ์นะเพราะประยุทธ์ก็บอกแล้วว่าประเทศไทยไม่ใช่ธุรกิจปล่อยเขาไป มิสแกรนด์เราเป็นธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณไลฟ์ คุณได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการไลฟ์ ผมถือว่าเยอะนะครับ อย่างยกตัวอย่าง อ่า เชอเอมภูเก็ตแล้วก็ใครเยอะแยะเลยหลายคน ได้ประมาณ เช็คไปจากเมื่อวานนะไม่ใช่วันนี้ไม่รวมวันนี้ได้ไป จำนวนรวมได้มากกว่า ห้าหมื่น กันแล้วทุกคนหลายคนเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิด ห้าหมื่น เขาก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย ได้แน่ๆ นะฮะ หนึ่งแสนได้หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา เพราะฉะนั้น นี่คือรายรับที่คุณควรได้โดยที่ไม่ทำให้คุณจะต้องลำบากหนึ่งไม่ต้องแพ็คของ สองไม่ต้องซื้อของมาขายไม่ต้องหยิบจับ <coughs> ไม่ต้องแบกไม่ต้องขน ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของมาก่อนแล้วค่อยขายเอากำไร เพียงแค่ขายการพูดคุย นะฮะ รายรายได้เมื่อคุณมีรายได้บริษัทก็มีรายได้ไม่ปฏิเสธ ขออนุญาต นะนี่คือข้อสามรายได้ ข้อที่สี่ คุณจะได้ของขวัญจากแฟนคลับคุณ อันนี้เราไม่ได้แบ่งด้วยคุณได้หมดไม่ว่าเขาจะให้ดอกไม้ให้สร้อยคอให้อะไรให้ปราสาทให้สิงโต ให้อะไรใดๆก็แล้วแต่บนหน้าจอคุณขอเขาได้ครับ หรือเขาปลื้มใจเขาชอบคุณก็ให้ อันนั้นคือยอดเงินที่จะโอนเข้าของคุณโดยตรง อันนี้ก็คือรายได้เพิ่ม คือข้อสี่ นะฮะข้อที่ห้า สำคัญมาก นะครับเป็นการพิสูจน์ ตัวตน ของความเป็นนางงามพร้อมใช้ นะฮะซึ่ง แน่นอนครับบางคนอาจจะไม่พร้อมใช้อาจจะขี้อายอาจจะทำไม่เป็นอาจปานตอนนี้ยังไม่เริ่มเลย นะฮะ ทุกชั่วโมงทุกนาทีมีค่า ถ้าคุณคิดว่าอยู่ในเกมคุณต้องเริ่มทันทีที่เราที่เราคุยกัน นะครับเพราะฉะนั้นการพร้อมใช้ไม่พร้อมใช้มันไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณจะมาบอกเรา เราจะเป็นคนดูคุณอย่างเงี้ยเราใช้ไปแล้วคุณพร้อมไหม บางคนยังไม่ได้เริ่ม บางคนยังกระต้วมกระเตี้ยมอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมันปฏิเสธไม่ได้ข้อห้าคือการพิสูจน์ว่าคุณพร้อมใช้ไหม นะฮะ คุณสู้ไหมคุณพยายามไหม ข้อที่ห้าข้อสุดท้าย คือ ทำให้คุณ มีโอกาสที่แตกต่างกว่าคนอื่น บางทีคุณเห็นคนนี้เป็นตัวเต็งคนนี้เป็นตัวเต็งคนนี้เป็นตัวเต็งแล้วถ้าไม่มีอะไรมาขยับคุณก็เป็นตัวรองตลอดไปแต่ถ้าเกิดมีอีเวนต์แบบนี้ขึ้นมาเกิดคุณปรี๊ดขึ้นมาคุณบ้าขึ้นมา คุณกลายเป็นพิมพ์ลี่พายคุณกลายเป็นใครขึ้นมากระทันหัน ยังไงเราก็ปฏิเสธคุณไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้แสงของคุณนั้น สว่างขึ้นเยอะขึ้นแปลกขึ้น แล้วเราก็เห็นคุณในมุมแปลก พอเราเห็นคุณในมุมแปลกเราก็เฮ้ยเซอร์ไพรส์พอเราเซอร์ไพรส์เราก็ มองคุณมากขึ้นชอบคุณมากขึ้นเลี่ยงไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นใครที่มีกระแสน้อยๆใครที่ไม่อาจจะไม่ใช่ตัวเต็ง จงงัดกลยุทธ์ทุกอย่างมาเล่นภายในสิบกว่าวันนี้ เพื่อให้คุณกลายเป็นดาวเด่น นะให้กลายเป็นดาวเด่น คุณดูนะฮะ ส้มหล่นยังเกิดขึ้นมาได้ ถูกไหมฮะ คุณแม่คุณแม่สีตางยังเกิดขึ้นมาได้ จากวลีหรือจากการออกโซเชียล คนที่เงียบๆบางจังหวัดคุณอาจจะมีจุดขายจุดเดียวแล้วปัง แซงทุกคนเลยก็ได้ นะฮะนี่คือวัตถุประสงค์ห้าข้อไปท่องเอาไว้ นะครับให้จับใจมาจากด้อมสวนไผ่ด้อมไหนพิมพ์ได้เลยไลฟ์สแน็ค เห็นไหมมันจะมีความสนุกมากขึ้น เห็นไหมพอเราให้ไลฟ์ปั๊บเรามองเอลซ่าในมุมที่แตกต่างแล้ว ใช่ไหมฮะ เราจะได้ความแตกต่างของบุคลิก มาเฟ้นหากันเพิ่มขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดหวังคุณได้ affiliate ต้องให้ได้หนึ่งแสน หนึ่งแสนคือคุณได้เป็นเงินสดเลยอย่าเพิ่งโอนนะครับ ใครที่ได้ไปเวียดนามด้วยกันไปโอนที่เวียดนามต่อหน้าทุกคน โอนโชว์เลยฮะ ทั้งเงินทั้งโอกาสทั้งความสามารถทั้งฝึกฝนมีที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวที่อื่นก็เลียนแบบแต่ทำไม่ได้หรอกครับ ผมบอกเลย แกรนทำอะไรคนอื่นก็จะเลียนแบบหมด เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ตกเทรนด์ โอเคนะฮะคุณมอร์ฟีนมาแล้ว นะข้อต่อไปนะครับอันนี้คือพูดถึงวัตถุประสงค์ไปก่อนให้ชัดเจนฝากแชร์ไปให้ถึงทุกคนด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับคุณจะไลฟ์แบบไหนก็ได้ ทุกรูปแบบไม่มีข้อจำกัด สิ่งที่ต้องห้ามบอกไปแล้วห้ามพูดชื่อแอปอื่น ห้ามแต่งตัวโป๊ปิดไว้เลย นะฮะ ห้ามพูดเรื่องตัวเลขห้ามใบ้หวย ห้ามอยู่บนรถ ไม่ว่าจะขับหรือนั่ง นะฮะ นี่คือกฎ ที่ทาง TikTok ไม่ชอบ ข้อต่อไปไม่ต้องคุยเรื่องอื่น ไม่ต้องคุยเรื่องอื่นอะไรมากมายคุยนิดหน่อย TikTok จะไว ต่อเมื่อคุณ hard sell นะฮะสอนไว้เลย hard sell ครับ คุณต้อง hard sell Hard sell โดยการที่ไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบอกคร่าวๆวันนี้ทำโน้ตให้แล้วในกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องบอกละเอียดบอกคร่าวๆราคาจำไม่ได้ไม่ต้องพูด พูดแล้วผิดผิดถูกถูก นะฮะให้เขาไปกดตะกร้า กดเลย ผมขายโดยการให้กดตะกร้าเป็นหลัก หลายคนมีเฉพาะน้ำพริกอยู่ในมือก็จะโชว์เฉพาะน้ำพริกไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นต้องโชว์สินค้า หรือถ้าใครมีมือถือสองเครื่องก็ไปโหลดภาพใส่มือถืออีกเครื่องหนึ่งโชว์ ให้ระวังเรื่องกระป๋องคอลลาเจนกับน้ำปลาร้าอิงฟ้า เสื้อคอค่อนข้างต่ำเวลาคุณจะโชว์ออก อย่าเอาหน้าอิงฟ้าออกหรือถ้าจะเอาออกเอามือปิด หน้าอกให้ด้วย แค่นั้นนะ TikTok ก็หาว่าโปแล้วเพราะฉะนั้นระวัง ต้องระวังในจุดนี้ด้วย ข้อต่อไป คุณจะไลฟ์ยังไงเรื่องของคุณคอนเทนต์เป็นไงเรื่องของคุณจะเอาใครมาช่วยไลฟ์เรื่องของคุณจะเอา พี ดี มาช่วยไลฟ์จะเอาคนนอกมาช่วยไลฟ์จะเอาดารามาช่วยไลฟ์จะเอา connection ไหนมาช่วยคุณไลฟ์ได้หมดครับ ได้หมดทุกอย่างเพียงแค่มีข้อแม้ว่าหนึ่ง ต้องเป็น TikTok คุณสองต้องมีคุณอยู่ในนั้น นะฮะไม่ว่าเลย นะ เอลซ่าจะเอาณเดชน์มาไลฟ์ด้วยก็ได้ผมไม่ว่า นะแต่ต้องเป็น TikTok เอลซ่าแล้วก็มีหน้าและเอลซ่าอยู่ด้วย คุณจะเอาคนร้อยคนมายืนไลฟ์กับคุณเอาแฟนคลับมาไลฟ์กับคุณก็ได้ แฟนคลับยี่สิบคนมาไลฟ์ก็ได้ข้างหลังคุณแต่ขอให้เป็น TikTok คุณและมีคุณอยู่ด้วยแค่นั้นเป็นพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปิดกว้างนะครับ ให้ทุกคน create อยู่กับแกรนต้องไม่กริบอยู่กับแกรนต้องไม่จน อยู่กับแกรนต้องสนุกและรวยดีกว่าคุณไปนั่งคุยเรื่องอื่น โอ้โหเก่งมาก ด้อมมายงชิด เทียสมัครแอคแอดใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ TikTok ไม่จำเป็นต้องถึง หนึ่งพัน แล้วเขาอนุโลมให้แล้ว สมัคร TikTok ใหม่ก็ขายได้ครับ TikTok สำหรับการขายไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ติดตามเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็น TikTok เก่า ผมก็สมัครใหม่ที่ผมขายอยู่เนี่ย นะฮะเพราะเวลามันขึ้นมาปั๊บให้ทุกคนช่วยแชร์และช่วย follow ทุกครั้งก่อนที่จะไลฟ์ไปบอกในด้อมคุณ ว่ากำลังจะไลฟ์ ให้เขาช่วยกัน จากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพัน นะใช้ทุกอย่าง ของคุณให้เต็มที่ สินค้าที่เราขายดีไม่ใช่เฉพาะน้ำพริกนะทุกคนอาจจะตีโจทย์ผิดเป็นตอนน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกอะเวลาคนซื้ออย่างมากก็ซื้อได้แค่หนึ่งกระปุกสองกระปุก อย่าลืมชวนเขาซื้อสกินแคร์สกินแคร์ก็เร็วยอดเร็ว นะฮะคอลลาเจนก็ยอดเร็ว กันแดดเราเป็นยี่ห้อเดียวที่ใส่โบท็อกซ์และ บี สาม จากสวิตขาวตึงทั้งวันทั้งคืน ล้างทิ้งตอนเย็นก็ยังตึง เป็นเซรั่มไม่อุดตันขายดีมาก แก้ฝ้านี่คือโคตรตัวท็อปเลยใช้แล้วเห็นผลรีวิวดีหมดไม่เคยมีใครด่า สินค้าทุกตัวของเราจำไว้นะ skin ทุกอย่างไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่สารกันบูด เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงจากการแพ้ จำราคาไม่ได้ไม่ต้องไปขนขวายหา บอกไปกดตะกร้าเลย อุดหนุนเลยดูราคาเลยและที่สำคัญจำไว้ว่าทุก ทุกการสั่งซื้อส่งฟรี ทุกการสั่งซื้อส่งฟรีได้ของไม่เกินสามวันถึงคุณ ท่องไว้เลยนะทุกการสั่งซื้อส่งฟรีได้ของไม่เกินสามวัน นะฮะ ทุกการสั่งซื้อส่งฟรีได้ของไม่เกินสามวันซื้อชิ้นเดียวก็ได้ สวัสดีครับน้องกิ๊ก หลีกเลี่ยงการพูดว่าโอนเงินให้พูดว่ายืนยันการสั่งซื้อด้วยการชำระหรือยืนยันการสั่งซื้อด้วยการกดดำเนินการต่อไป ดำเนินการขั้นต่อไป เพราะฉะนั้นขายอย่างอื่นด้วย ตัวที่ขายง่ายอ่ะ ตัวที่ผมทำไม่ทันเลยก็คือแก้ฝ้าคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าไม่ดีใช้แล้วดีเลยส่วนคนผิวหน้าดีอยู่แล้วใช้แล้วเนี่ย จะดีมากขึ้นกว่าเดิมไม่ต่ำกว่าสองเท่านี่เมื่อคืนนอนสี่ชั่วโมงเองเจ็ตแลก อยู่ๆมันก็ตื่นตอนตีสาม ตอนตีสามบ้านเราก็ประมาณบ่ายโมงอะ แล้วผมนอนไปตอนห้าทุ่มที่เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอยู่ในมือก็ขายได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องหยิบสินค้า ผมขายโดยไม่หยิบสินค้า ส่งฟรีสามวันถึงมีเก็บเงินปลายทางแต่หลีกเลี่ยงก็ดีเพราะว่ามันจะได้ขึ้นยอดเงินเป็นของคุณเลยเก็บเงินปลายทางมันต้องรอเขาจ่ายก่อนยอดมาถึงขึ้นให้ ยาสีฟันเราก็ขายดีอ้อนไปเลย คนซื้อน้ำพริกแล้วก็ซื้อยาสีฟันซื้อยาสีฟันแล้วก็ซื้อแชมพูซื้อแชมพูแล้วก็ซื้อกันแดดไปเลย บินมันจะใหญ่ขึ้น โอเค ใครมีอะไรจะถาม จำเป็นต้องไลฟ์สดไหมครับบอสขายผ่านคลิป ได้ครับไลฟ์สดก็ได้ขายคลิปก็ได้มันจะรวมกันให้หมดครับ Affiliate มันจะรวมกันให้หมดอย่าเพิ่งถอนนะ Affiliate มันจะรวมกันหมดครับ คุณจะอัดคลิปคุณจะใช้คลิปผมคุณจะไปดูดคลิปมาหรือคุณจะขอให้ทีมงานทำคลิปให้หรือคุณจะตัดต่อเองได้หมด คลิปก็โพสต์ไว้เรื่อยๆ มันก็จะเข้ามาอาจจะแบบ วันละแบบห้าออเดอร์เจ็ดออเดอร์ให้มันเข้ามา แต่ถ้าไลฟ์สดมันก็เยอะขึ้น ถึงวันที่สิบหกเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ก็ซัดไปเท่าไหร่แล้ววันที่ห้าแล้วเหลืออีกสิบวันเอง เหลืออีกสิบวันเองอยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ไปด้วยกันนะฮะ